สำหรับคลิปนี้จะมาว่าถึงแจ้งการเกี่ยวกับการตั้งซื้อขบวนรถไฟขบวนทําอิดของสโปโป,โปลาวซึ่งมีเนื้อในคือนน้าดน,นั่นเข้าไปติดตามหับฟังกันได้เลยแจ้งการของห้องว่าการสํานักงานนาย,ยกรัฐมนตรีสบับเลขที1 2 9่1292ทับหอสอน,อนยอลงวันที่1 1ตุลาปี2 0 2พเียันทานรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่ง ที่นับถือเฮียนทานรัฐมนตรีกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและทองเที่ยวที่นับถือเรื่องทิศสี่นำเกี่ยวกับการฮับห้องการตั้งซื้อขบวนรถไฟโดยสารสายด่วนขบวนทําอิดเพื่อมาฮับไส้การบริการภายในประเทศและสากนุนอิงตามดำลัสว่าด้วยการจัดตั้งและการเคลื่อนไหวของห้องว่าการสำนักงานนานยกรัฐมนตรีฉบับเลขที่ 5, 7 4ทับนนย ลงวันที่8กันยาปี2 0 0 1อิงตามการเสนอของกระทรวงยุทธาธิการและขนส่งสบับเลขที596ทับยอทอขอลงวันที่30กันยาปี2 0 0 1อิงตามการตกลงของท่านนายกรัฐมนตรีในวันที่8ตุลาปี2 0 0 1ห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรีขอถือเป็นเกียรติแจ้งการตกลงของท่าน นานยกระฐมนตรีมายังาทานทราบดังนี้ข้อที่1เห็นดีฮับห้องการตั้งสื้อขบวนรถไฟโดยสารสายด่วนขบวนทําอิฐเพื่อมาฮับใส้การบริการภายในประเทศและสากลที่จะมาในกลางเดือนตุลาปี2 0ง1คือขบวนล่านสร้าง <Wow. S 1> ข้อที่2 สำหรับขบวนรถไฟโดยสารสายด่วนที่บริษัทรถไฟลาวจีนมีแผนจะจัดซื้อใหม่ในต่อหน้าอีกหนึ่งขบวนนั่นแมนเห็นดีให้ตั้งซื้อว่าขบวนแคนลาวดังนั้นจึงแจ้งมายังทานเพื่อทราบและจะตั้งปฏิบตัติตามเนื้อในแจ้งการสบับนี้ด้วยรัฐมนตรี หัวหน้าห้องว่าการสำนักงานนานยกรัฐมนตรีคำจนินวงโพสี